การปกครองในแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นอย่างไร มาหาคำตอบนี้ไปพร้อมกันกับ THE LECTURE สมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือ Absolute Monarchy เป็นรูปแบบการปกครองรูปแบบหนึ่งที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน ส่วนใหญ่แล้วมักจะสืบต่อจากระบบการปกครองในแบบศักดินา ระบบการปกครองในแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หมายถึงสมบูรณ์ในสิทธิ กษัตริย์มีสิทธิ์อันชอบโดยสมบูรณ์ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดภาษี กฎหมาย รูปแบบเศรษฐกิจ แต่ทว่าก็มีบรรดาข้าราชการต่างๆทำงานให้ในตามกระทรวง โดยรับคำสั่งจากกษัตริย์เพียงเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากระบบศักดินา ตรงที่ศักดินาจะมีการแบ่งลำดับชั้นอำนาจหน้าที่กันอย่างชัดเจน และผู้ที่อยู่ในลำดับชั้นไหนๆก็ตาม ก็จะต้องทำงานของตน ส่งเงินตรา ทรัพย์สิน หรือแรงงานที่ตนหามาได้ รับใช้ชนชั้นที่อยู่สูงกว่าไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเหมือนในสมัยอยุธยาของสยาม ก็จะเริ่มต้นจากชนชั้นที่ต่ำที่สุด คือทาส อาจจะเป็นเชลยสงคราม หรือทาสไถ่สิน ที่พ่อแม่อาจจะเป็นหนี้บรรดาเจ้านายเจ้าขุน ถ้าอยากปลดหนี้ก็จะต้องนำลูกมาเป็นทาส สูงขึ้นมาหน่อยคือไพร่ ไพร่หลวง ไพร่สม ไพร่ส่วน ก็ต้องทำงานรับใช้ขุนนาง พระยา ออกยา และบรรดาเจ้านายเหล่านี้ ก็จะต้องรับใช้เจ้านาย เจ้าฟ้า พระองค์เจ้า และสุดท้าย ไม่ว่าจะเงินตรา อัฐ ทองคำ ที่ดิน ก็จะต้องส่งไปถึงมือกษัตริย์ หรือไม่ก็ราชสำนัก แต่เมื่อถึงช่วงต้นของรัตนโกสินทร์ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง จากระบอบศักดินามาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จากที่เดิมต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเอง กลับกลายมาเป็นอำนาจทั้งหมด กลับมาอยู่ที่กษัตริย์ และบรรดาเจ้าฟ้า พระองค์เจ้าต่างๆ ก็ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีในกระทรวง พวกพญา ออกยา เจ้าขุน ก็ทำงานอยู่ในกระทรวง ส่วนไพร่ ทาสถูกยกเลิกไปในรัชสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้า รัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ด้วยเพราะราชสำนักต้องการที่จะสร้างระบบการจ้างงาน และไปเก็บเงินโดยใช้ระบบภาษีแทน และด้วยระบบเช่นนี้เองทำให้บรรดาเจ้าขุน ขุนนางทั้งหลายไม่มีทาสหรือไพร่อยู่ในกำมือ ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดการสั่งสมกำลัง และแย่งชิงตำแหน่งกษัตริย์ เหมือนกับในยุคอยุธยาที่มีการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์อยู่บ่อยครั้ง ในประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์ของมวลมนุษยชาติแล้ว ระบบนี้จะอยู่ในยุคของศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ซึ่งเป็นช่วงยุคเรืองอำนาจของกษัตริย์เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าระบบฟิวดัลหรือศักดินาจะยังคงปะปนอยู่ แต่สำหรับกษัตริย์และราชสำนักแล้ว สมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่า Absolute Monarchy เป็นระบบการปกครองที่มั่นคงและมั่งคั่งมากกว่า ตัวอย่างกษัตริย์หลายพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้น พระเจ้าหลุยส์ที่ 15 แห่งจักรวรรดิฝรั่งเศส จักรพรรดิโยเซฟที่ 1 แห่งจักรวรรดิเยอรมนี จักรพรรดิปีเตอร์ที่ 1 แห่งจักรวรรดิรัสเซีย จักรพรรดิมุสึฮิโตะ จักรวรรดิญี่ปุ่น แต่ทว่าด้วยเหตุที่สมบูรณาญาสิทธิราชย์เปิดโอกาสให้ทาสไพร่กลายมาเป็นประชาชนหรือว่าพสกนิกร ที่พอจะมีสิทธิ์ มีเสียง มีสิทธิ์ในการทำงาน มีสิทธิ์ในการสร้างงาน สร้างธุรกิจ หรือมีแนวคิดเป็นของตนเอง ที่แต่เดิมจะต้องคอยทำตามคำสั่งจากท่านขุน เจ้าพญา ออกยาต่างๆ แต่บัดนี้ไม่ต้องอีกแล้ว ทำให้เกิดชนชั้นใหม่ที่เรียกตนเองว่ากระดุมพี หรือว่าชนชั้นกลางมากขึ้น ประชาชนเริ่มมีเงิน เริ่มส่งเสียให้ลูกหลานของตนเองนั้นได้รับการศึกษา เมื่อจบการศึกษาจะได้กลับมาทำงานข้าราชการ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน ตามที่คาดหวังว่าจะยกระดับชีวิตวงตระกูลของตนเอง จากครอบครัวชาวไร่ชาวนา ให้เป็นครอบครัวข้าราชการ มีกินมีใช้เหมือนกับในยุคของระบบศักดินา แต่แล้วด้วยความที่เหล่านิสิตนักศึกษาเหล่านี้นั้น ครั้นอดีตในเยาว์วัย พวกเขาเคยลำบากจากระบอบศักดินา เมื่อไปเล่าเรียนและศึกษาวิชาต่างๆในต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน อังกฤษ ต่างก็พบว่าชาติที่พัฒนาและมีการจำกัดอำนาจของกษัตริย์นั้น มีความเจริญเป็นอย่างมาก ความจริงแล้วไม่ใช่เพียงแค่ในสยามเพียงเท่านั้น ที่เราลูกหลานชนชั้นกลางเหล่านี้ เห็นถึงความกระจุกตัวในอำนาจของกษัตริย์ กาฟิโลเปชิป นักศึกษาบอสเนีย เชื้อสายเซิร์บ ลอบยิงมงกุฎราชกุมารฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับแนวคิดทางการเมือง และการดำเนินนโยบายนำเอาประเทศออสเตรียและฮังการีมารวมกัน จักรพรรดิอุมแบร์โตที่ 1 แห่งอิตาลี ถูกลอบปลงพระชนม์หลังจากที่พระองค์มีการสั่งให้สังหารหมู่ประชาชนที่มีแนวคิดอนาธิปไตยในมิลาน จักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ 1 แห่งจักรวรรดิยูโกสลาเวีย ถูกลอบปลงพระชนม์จนเสียชีวิต โดยวาโตเซอร์นอเซมสกี้ สมาชิกองค์กรปฏิวัติมาซิโดเนีย ที่มีแนวคิดชาตินิยม และไม่เห็นด้วยกับการกระจุกตัวและเถลิงในอำนาจของกษัตริย์ ยิ่งเมื่อหลังจบสงครามโลกครั้งที่ 1 ระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับกษัตริย์ทั่วโลก ประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองระหว่างประเทศ ต้องตายไปในสงคราม เนื่องจากกษัตริย์ของแต่ละชาติ ก็มีความพยายามที่จะขยายแสนยานุภาพไปยังดินแดนอื่นๆ จนสุดท้ายทำให้ก่อเกิดสงครามครั้งใหญ่ไปทั่วภูมิภาค ราชวงศ์เยอรมันที่นำโดยไคเซอร์วิลเฮมที่ 2 ราชวงศ์ออสเตรียของพระเจ้าคาร์ลที่ 1 ราชวงศ์รัสเซียของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 จักรพรรดิออตโตมันที่นำโดยพระเจ้าเมฮเม็ดที่ 6 ก็ค่อยๆถูกปฏิวัติ โดยพวกชาตินิยมบ้าง พวกคอมมิวนิสต์บ้าง ประชาธิปไตยบ้าง รวมถึงสยามประเทศในปีคริสตศักราชที่ 1932 หรือตรงกันกับพ.ศ.
1475 ก็หมดสิ้นอำนาจในฐานะกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชย์ทรงเอาไว้ซึ่งเป็นประมุขของรัฐเพียงเท่านั้น และทั้งหมดนี้คือภาพรวมและนิยามของคำว่าระบอบการปกครองในแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์